โอ้ย ดักมื้อใดก็ได้มื้อนั้น มื้อใดดักกะติดจ้า นั่นขนมนั่น เพิ่นกิน เพิ่นล่อเพิ่นมาเด้นั่นจ้า ขนมไข่เต่า หลายหลาย จักว่าเพิ่นมาแต่ไสแหน่ ดักมื้อใดได้ทุกมื้อเด้ มื้อวานก็ได้จ้า มื้อวานก็ได้ มื้อฟากไปก็ได้ มันหน้าฝนบ่ ฝนตกแล้ว มันหน้าฝนแล้วเพิ่นหนีฝนมาบ่จ้า หนีน้ำมาอยู่เฮือนคนบ่ มาก็สิมาหลายโพด <laughs> เห็นว่าก็เลย กัดผ้าเด้เดี๋ยวนี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดน้อ เอาไปปล่อยทุ่งนา ดักเพิ่นมาไว้แล้วก็ไปปล่อย คือแม่นเพิ่นนำกลับคืนมาคือเก่าซั้นเดะ เพิ่นจำทางได้บ่ คือจั่งใด คือเพิ่นคือบ่หมดเป็น มีแต่หลาย ดักมื้อใดได้มื้อนั้น มื้อบ่ได้คือมื้อบ่ดักจ้า กับดักก็จั่งแม่นหมาน ติดทุกมื้อ กับดักตัวนี้จั่งแม่นหมานจ้า สิเอาไปปล่อยนาเด้บาดนี้ สิเอาเพิ่นไปปล่อยนาไกลๆ เลยจ้า